สวัสดีนะสายตกครับ วันนี้ออกเดินทางกัน พี่พรมารับเรือคายักไปสองลำข้างหลัง เต็มท้ายรถเลย เราไปหมายไหนกันพี่พร
เขาร้อนสกอมเหมือนเดิม
สกอมมาเดิม <laughs> หมายเดิมปลาเก่ง
หมายปลาแกง
ติดตามชมนะครับ มาถึงหน้าหาดแล้วตอนนี้ ออกไปแล้ว3 ลำ อีก2 ลำยังอยู่นี่อีกยังเตรียมเรืออยู่
หน้าบัลลังก์
แดดเกือบ ตรงหัวแล้วตอนนี้ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวออกเดินทางกัน พร้อมลุยออกเดินทางครับ ออกเดินทางกันครับ เจอฝูงโลมา <laughs> นู่นครับ 3-4 ตัว ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ ไม่รู้ในจอเห็นหรือเปล่า ฝูงโลมาครับ ว่ายกินลูกปลาอยู่ กลัวจะมาเล่นข้างเรือเดี๋ยวไปจักโดนครับ ลงน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเราก็เข้าหมายกันครับ ครับกองใหญ่มาก เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าจะมีอะไรบ้าง ปลายาวครับ เป็นโลมาตัวนั้นหรือเปล่า ตามชมนะครับ นี่ครับฝูงปลายาวในจอเมื่อกี้ ลูกปลาสาก สากป๊อกครับ ฟันคมครับพวกนี้ อันตราย นี่ครับ สากป๊อกกินไมโครจิ๊ก 7 กรัม โดนครับ อ้าวครีม โดนครับ โอ้ ครับเก๋าสายบัวไซส์สวยเลยเท่าฝ่ามือเลย กินเหยื่อไมโครจิ๊กสีแดง 7 กรัม ไซส์สวยเลยครับ เต็มปากเต็มคำเลย ท่าทางไม่น่าจะไม่ใช่ปลา หลุด <laughs> อุ้ย ซ้ำครับ เมื่อกี้หลุดไปขึ้นมาซ้ำอีก นี่ครับ ทรายแดง ดุจริง เมื่อกี้หลุดไปแล้วครับเหยื่อหล่นก็ขึ้นมาซ้ำเลย ดุมากครับ ลุยต่อ เจอแต่ปลานี้ครับวันนี้ ไม่เจอปลาใหญ่เลย เจอแต่เด็กๆนะครับ ลูกปลาตะมะครับ กับ ลูกตะมะ โอ้ย ตะมะกินไมโครจิ๊ก7 กรัมสีเขียว ไม่ใหญ่ครับ ทุลักทุเลวันนี้ นี่ครับปลาตะมะ พอตึงมือขึ้นมาหน่อยครับ ติดแน่นไหมไม่รู้ นะครับ เก๋าดอกแดง ไซส์กำลังดี พอได้ตึงมือขึ้นมาหน่อย นี่ครับ กินเหยื่อไมโครจิ๊กสีเขียว 7 กรัม เต็มปากเต็มคำเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ โดนครับ นี่ครับ เก๋าไม่แท้ครับตัวนี้ <laughs> อันตรายครับ พลาดไว้ก่อน ตัวนี้ปลาอันตราย มีพิษ นี่ครับ กินเหยื่อมาที่7 กรัม ไม่ใช่เก๋าแท้ครับตัวนี้เก๋าปลอม มีแต่ลูกปลาทอด ตัวนี้ปักหัวครับ ต้องเก็บไว้ กินเหยื่อไมโครจิ๊ก 7 กรัม ปักหัวน่าจะไม่รอดแหละ ครับ เจอฝูงเมื่อกี้ ฝูงผ่านไปแล้ว สีขน สีกุน กินไมโครจิ๊ก 7 กรัม สีทองแดง ปักหัวเลยครับตัวนี้โอ้ยไม่รอด ไซส์สวยอยู่ครับ ปลาทอดครับ เขาสายบัวอีกแล้วครับ ปล่อยไปเป็นร้อยอันนี้ นะครับลายสวยมาก เยอะมากครับไม่เจอปลาใหญ่เลยวันนี้ เจอเขาป๊อต ปล่อยไปเป็นร้อย อุ้ย เขาตุ๊กแกครับ ใสสวยเลยอุ้ย กำลังกินปูอยู่เลยครับ ปูอยู่ในปากเต็มคำเลย ตัวอ้วนเลยครับ ครับ ใสสวยเลย เก๋า นี่ครับข้างปานตัวสวยเลย รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายส่งท้ายด้วยข้างปาน ตัวสวยครับ อุ้ย ฟันคม ฟันคมมากครับนี่ครับ เหยื่อไมโครจิ๊ก 7 กรัมสีทองแดงตัวเดิม ตัวใหญ่เลยครับ เกือบตกเรือ พวกนี้มันเป็นฝูงครับ แสดงว่าลังมันเมื่อกี้ โดนอีกแล้วครับ เก๋าสายบัว พอลมมาปลาก็กินครับติดติดกันเลย น่าจะไม่ขึ้นไปกองข้างปานแล้ว ลมแรงมาก มาร์กจุดไว้แล้ว อุ้ย โดนอีกแล้วครับ พูดไม่ทันขาดคำ ยกเลยครับ <laughs> นี่ครับโดนอีกแล้ว ลังมันแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อน นี่ครับ กินไมโครจิ๊ก 7 กรัม ตัวเดิมครับเหมือนเดิม เก๋าทาน อีกแล้ว เก๋าสายบัวอีกแล้วครับ ลากตรงรู ตั้งใจจะมาหาข้างหอย ปิดทริปครับ ข้างหลังนี่มืดมาแล้วแล้วก็ลม ตอนนี้ลมเบาแล้ว อันตรายครับอากาศนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นมันก็ขึ้นเร็วมาก ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ เดี๋ยวผลงานจะ ลงภาพนิ่งให้ดูนะครับ นะครับ